สวัสดีค่ะ เคทไบรโอนี่นะคะ วันนี้เคทมากับน้องอาร์เธอร์ ไม่ใช่น้องซิดนีย์นะคะ เพราะอยากให้คุณแม่ทุกคนรู้ว่าท่าที่เราแนะนำให้เล่นกับลูก ทุกคนเล่นได้นะคะสำหรับท่าที่จะแนะนำวันนี้เป็นท่า Baby head stand เราลองทำกันดูเลยนะคะทำไม่ยากเลย วางลูกนอนหงาย จับข้อเท้าทั้งสองข้าง ยกตัวขึ้นจนหัวตั้งฉากกับพื้นก่อนพลิกกลับ แล้วค่อยๆวางลงในท่านอนคว่ำ ท่านี้นอกจากจะสนุกและตื่นเต้นแล้ว ยังช่วยให้การหมุนเวียนโลหิตในร่างกายเขาดีขึ้น